วันนี้พามาดูปลาแปลกปลาสวยงามครับผมแต่คนไม่แปลกนะครับ นี่ปลาสวยคนก็สวยวันนี้สวายเผือกสวยๆโอ้สวยและแข็งแรงมาก ใหญ่มากครับนี่ครับปล่อยบ่อเก่าได้เลยนะครับบ่อเก่าๆปล่อยลงไปได้เลย มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือปลาดุกเผือกนะครับปลาดุกเผือกสวยๆครับ นี่เลยครับปลาดุกเผือกวันนี้พามาดูของสวยของงามกันครับ สวยๆแล้วก็จะมีตัวนี้ไม่เผือกนะครับ ตัวนี้ดำเลยครับ ตัวนี้คือขาวดำนะครับไซส์ใหญ่สวยกว่าเดิมครับเลี้ยงน้ำนิ่งได้ครับปลาแม่น้ำนะครับ หายากและใกล้จะสูญพันธุ์ดูหูใหญ่มาก ใหญ่มาก ไปดูแรดเผือกกันครับ ไปดูแรดเผือกนะครับมาที่นี่ได้ทั้งพันธุ์ปลาและอาหารปลานะครับ
โอเคค่ะดูแลเผือก
มีพร้อมเลยนี่แรดเผือกครับ นี่ครับไปเลี้ยง เสริมบารมีได้นะครับ นี่ปลาเผือกครับสวยงามแรดเผือกสวยๆครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ปลาหมอยักษ์ก็มีนะครับ วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ